ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูเปิ้ลมีความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยเรื่องของคำสุภาพมาฝากกัน คำสุภาพคืออะไร เด็กๆลองนึกตามครูเปิ้ลนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเด็กๆทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เราจะพูดจะจาอะไรนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้คำที่สุภาพ ถ้าเกิดว่าเราพูดคำหยาบหรือพูดไม่สุภาพเมื่อไหร่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูก็จะดุ น้องๆหรือว่าเด็กๆทุกคนได้ใช่ไหมคะ อันนั้นคือพื้นฐานเนาะคำสุภาพที่เราจะต้องใช้ให้เหมาะสม เวลาที่จะพูดคุยกับผู้ใหญ่หรือแม้แต่พูดคุยกับเพื่อนต่างๆค่ะขาจ๊ะจ๋าครับก็จะต้องมีเป็นคำลงท้ายนะคะ ทีนี้คำสุภาพที่ครูเปิ้ลจะมาเล่าให้เด็กๆฟังในวันนี้เนี่ยลักษณะของคำสุภาพเนี่ยก็คือคำที่เราพูดขึ้นมาเพื่อเลี่ยงคำหยาบ ทีนี้คำหยาบที่เราจะเจอในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะ นะคะ อย่างเช่นคำว่าอ้ายคำว่าอีคำว่าขี้คำว่าเยี่ยวเนี่ยเราถือว่าเป็นคำไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราจะพูดนะคะก็จะต้องพูดให้สุภาพไปเลย อย่างเช่นเราเรียก ตัว นกตัวสีดำอะค่ะว่าอีกา ก็จะมองว่าอ้าไม่สุภาพหรือเปล่าเราอาจจะเปลี่ยนคำว่าอีกาเป็นคำว่ากาหรือคำว่านกกาก็ได้นะคะ หรืออีเลิง ก็เปลี่ยนให้สุภาพหน่อยเป็นนางเลิงนะคะมีดอีโต้ มีดที่แบบอยู่ในครัวอันใหญ่ๆ ที่ผู้ใหญ่มักจะไม่ให้เด็กๆทุกคนจับนะ มีคำว่าอีอยู่ใช่ไหมคะก็อาจจะเรียกว่า มีดโต้แทนอีโต้นะคะหอยนางรมอย่างเงี้ยเดิมเนี่ยเขาชื่อว่าหอยอีรม มันก็ดูไม่ไพเราะใช่ไหมคะก็เปลี่ยนให้เป็นคำสุภาพซะก็เป็นหอยนางรม ขนมขี้หนูค่ะ ก็มีคำว่าขี้เนาะดูไม่สุภาพก็เปลี่ยนเป็นขนมทรายนะคะ ขี้กลากขี้เรื้อนอันนี้เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะก็เลยเปลี่ยนจากคำว่าขี้เป็นคำว่าโรคก็จะกลายเป็นโรคกลากโรคเรื้อนนะคะดอกสลิดก็เป็นดอกขจรปลาช่อนก็เป็นปลาหาง ปลาสลิดเป็นปลาใบไม้นะคะไข่เยี่ยวม้า ก็เปลี่ยนเป็นไข่สำเภากล้วยไข่ก็เป็นกล้วยกระหรือว่ากล้วยเปลือกบางค่ะ ผักบุ้ง ก็เรียกว่าผักทอดยอดนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ เราก็ถือว่าเป็นคำสุภาพที่มีใช้ในภาษาไทย แล้วก็เวลาใช้เนี่ยก็ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคำที่เราเข้าใจกันเป็นอย่างดี นะคะ อย่างปลาช่อน ปลาสลิด กล้วยไข่ผักบุ้ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำสุภาพแล้วนะคะ น้องๆก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเลย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมี คำสุภาพ อะไรอีกบ้างนะคะ ที่มีใช้ในภาษาไทยของเราค่ะ อย่างเช่น ผักกระเฉดอย่างเงี้ย เราก็มีคำสุภาพใช้ก็คือคำว่าผักรู้นอน ผักตบ ตบนี่ดูเป็นคำไม่สุภาพใช่ไหมคะ ก็เปลี่ยนเป็นผักสามหาว เมื่อกี้ผักบุ้งเนาะ เราก็เรียกว่าผักทอดยอดนะคะ คำว่าผัว คำว่าเมียเนี่ยก็ดูเป็นคำที่ใช้ทั่วๆไปอาจจะยังไม่ค่อยสุภาพมากนะคะ ผัวก็จะต้องเปลี่ยนเป็นสามีนะคะ เมียเปลี่ยนเป็นภรรยา นะคะ ฟักทองก็อาจจะเปลี่ยนเป็นฟักเหลืองให้เป็นคำสุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คำว่าไม่ใช่ ถ้าเขียนให้สุภาพยิ่งขึ้นก็จะเป็นหามิได้ คำว่าเยี่ยวค่ะ เวลาเราจะไปปวดอยากเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมคำว่าเยี่ยวเป็นคำไม่สุภาพแล้วก็เปลี่ยนเป็นปัสสาวะนะคะ อ้วกอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นอาเจียนก็จะเป็นคำที่สุภาพยิ่งขึ้นนะคะ ลิง นะถ้าเป็นคำสุภาพเราอาจจะใช้คำอย่างเป็นทางการสักหน่อยว่าวานอนนะคะ ลูกชายก็เปลี่ยนเป็นบุตร ลูกสาวก็เปลี่ยนเป็นธิดานะคะ หรือว่าบุตรีก็ได้ ลูกไม้เปลี่ยนเป็นผลไม้นะคะ วัวเปลี่ยนเป็นโค อ่ะอันนี้ก็จะทำให้ คำในภาษาไทยของเราเป็นคำสุภาพยิ่งขึ้นนะคะ หรือคำว่าสมควรด้วย ก็เปลี่ยนเป็นสมควรนะคะ ใส่กุญแจใส่กลอน ก็เปลี่ยนเป็นลั่นกุญแจขัดกลอนนะคะ ใส่ขวดเป็นกรอกขวด ใส่หีบเป็นเข้าหีบ ไส้เดือนเป็นรากดิน หัว ก็เปลี่ยนเป็นศีรษะ หัวปลี ก็เปลี่ยนเป็นปลีกล้วยนะคะ หมาก็เรียกว่าสุนัข หินก็เรียกว่าศิลานะคะ หมูเรียกว่าสุกร เห็ดโคนก็เรียกว่าเห็ดปลวก ออกลูกก็เรียกว่าคลอดลูกนะคะ อีกาเมื่อกี้นี้นะเราก็เรียกว่ากาหรือว่านกกา อีเห็นนะมีคำว่าอีเนี่ยก็เป็นคำไม่สุภาพใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นนางเห็นนะคะ กล้วยไข่ค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นกล้วยเปลือกบาง หรือว่ากล้วยกระก็ได้นะคะ กินก็เปลี่ยนเป็นรับประทาน เกือกเปลี่ยนเป็นรองเท้านะคะ ขนมขี้หนูก็เปลี่ยนเป็นขนมทรายค่ะ ขี้อ่ะอยากจะไปแบบเข้าห้องน้ำแล้วเนาะ ถ้าเป็นขี้คนแล้วก็เรียกว่าอุจจาระนะคะ ถ้าเป็นขี้ของสัตว์เรียกว่ามูลค่ะ ขี้ผึ้งแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีผึ้ง ขี้มูกก็เปลี่ยนเป็นน้ำมูกนะคะ ขี้เรื้อนก็เปลี่ยนเป็นโรคเรื้อนค่ะ ขี้เหล็กก็เปลี่ยนเป็นดอกเหล็ก ควายก็เปลี่ยนเป็นกระบือ นะคะ ดอกซ่อนชู้ก็เปลี่ยนเป็นดอกซ่อนกลิ่นค่ะ ดอกสลิดเป็นดอกขจร ดอกยี่หุบ เป็นดอกมณฑาขาวนะคะ ต้นตำแยค่ะ ก็เปลี่ยนให้เป็นคำสุภาพว่าต้นอเนกคุณนะคะ ตากแดด ก็เปลี่ยนเป็นผึ่งแดด ตีน ก็เปลี่ยนเป็นเท้านะคะ ตูด ก็เปลี่ยนเป็นทวารหนัก หรือเปลี่ยนเป็นก้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถั่วงอก ก็เรียกว่าถั่วเพาะค่ะ เถาหมามุ้ย ก็เรียกว่าเถามุ้ยก็ได้นะคะ ที่ห้าที่หก เราอาจจะเรียกว่าครบก็ได้นะคะ ครบห้าครบหกอย่างนี้ก็ได้ ปลาช่อนค่ะ เปลี่ยนเป็นปลาหาง ปลาร้า เปลี่ยนเป็นปลามัจฉะ ปลาสลิด เปลี่ยนเป็นปลาใบไม้ ปลาไอ้บ้า เป็นปลาบ้านะคะ แปดตัว เปลี่ยนเป็นสี่คู่ค่ะ ผลแตงโม เปลี่ยนเป็นผลอุลิศนะคะ ถามว่าทำไมในภาษาไทยของเราเนี่ยถึงจะต้องมีคำสุภาพแบบนี้ใช้คู่ไปด้วยนะคะ บางทีเนี่ยเสียงเดิมก็อาจจะดูไม่สุภาพไปนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนให้สุภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างคำว่าขี้คำว่าฉี่อย่างเงี้ยก็ดูเป็นคำไม่สุภาพ คำว่าอ้ายคำว่าอีนะคะ แล้วก็ปรับให้สุภาพมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในภาษาไทยของเราให้ความสำคัญกับการใช้ภาษานั่นเองนะคะ แล้วเราก็มีการใช้ภาษาหลายระดับค่ะ ทั้งใช้กับผู้ที่อาวุโสกว่า ผู้ที่มีระดับเท่าเทียมกับเรานะคะ รวมถึงมีพระบรมวงศานุวงศ์ที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์และคำสุภาพด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้ภาษาไทยนะคะ ก็อยากจะฝากน้องๆ เวลาที่จะใช้ภาษาไทยก็ใช้ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลลาไปก่อน เดี๋ยวในวันอื่นๆจะมีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับภาษาไทยมาฝากกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล